ครับขอบคุณครับอาจารย์วีนะครับ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ วันนี้เราเปลี่ยน schedule กระทันหันนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า มันมีschedule ขาจรเข้ามาเยอะมากนะครับก็เลยขออนุญาตนัดกระทันหันนิดนึงนะครับ สไลด์ก็เตรียมกระทันหันด้วยนะครับเพิ่งส่งมานะครับ เมื่อกี้อาจารย์ได้อธิบายดีมากเลยครับว่าน้ำมันเนี่ยเกิดเรื่องเกี่ยวกับ deep contango โอ้หลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินศัพท์นี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้าใจศัพท์นี้เนี่ยนะครับ ก็จะรู้ว่าน้ำมันเนี่ย เรียกว่ามี over supply มหาศาล นะครับ over supply มหาศาลคิดต่อเลยนะครับ เราเรียนพวก macro model business model ภาพใหญ่เนี่ย นะครับ ไม่ใช่เรียนไปเพื่อประดับความรู้นะครับ เราเรียนไปเพื่อหา identify trend identify หุ้นให้ถูกนะครับว่า ถ้าเห็น deep contango แบบนี้เราควรซื้อหุ้นอะไรครับ สนุกสนุกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับว่า คลาสนี้เนี่ย ท่านจะประสบความสำเร็จได้ในสองอย่างนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ท่านต้องมี mindset ว่าของทุกอย่างในโลกนี้ง่ายหมด นะครับ ง่ายหมดนะครับ เขาบอกว่าคนจีนเนี่ยห้ามมีคำว่าพูดคำว่ายาก เป็นไปไม่ได้ นะครับ พวกนี้มันจะปิดอะไรครับ ปิดสมองหมดเลยนะ พอยากปุ๊บเลิกคิดอะไรเงี้ยบอกว่าง่ายๆ เงินมาง่าย ๆ นะครับท่านต้องประโยคนี้อย่างนะครับ แล้วเงินมาทุกวัน เงินมาทุกวันนะครับ มีนักเรียนคอร์ส CSI ไปแล้วเนี่ยนะครับมาเรียนเสร็จ นะครับ ผมว่าเนี่ยไปดูหุ้นตัวนี้นี้ปุ๊บเขาก็ไปดูเลย ก็ได้มา2-3เท่าใน2-3เดือนเองนะ2-3เดือนนะครับทั้งที่หุ้นเป็น sideway นะครับ หุ้นเป็น sideway ยังหาหุ้นเจอนะครับ แล้วเรามาเรียนนะครับ มาเรียนนะครับ ฉะนั้น mindset ข้อแรกก็คือทุกอย่างเป็นไปได้หมด ทุกอย่างง่ายๆนะครับ mindset ข้อที่2คือ คลาสนี้เนี่ยนะครับ ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ แต่ท่านต้อง adopt philosophy ของเชคสเปียร์นะครับ เชคสเปียร์บอกว่าเขาไม่เคยผิดหวังเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่เคยตั้งความหวังนะครับ <laughs> นะครับ ท่านมี2 mindset นี้ท่านประสบความสำเร็จแล้วนะครับ มาคิดต่อ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า deep contango นะครับ ถ้าโอน้ำมัน oversupply มหาศาลแล้วคุณซื้ออะไรครับ ลองสนุกสนุกนะครับ เป็นการปลุกช่วงบ่ายนะครับ ว่าคลาสนี้สนุกยังไงนะครับ ท่านคิดว่าซื้อหุ้นตัวไหนดี ให้เดาเดาหรือท่านไม่เคยซื้อหุ้นเลยนะครับ <laughs> นะครับ น้ำมัน oversupply มหาศาลนะท่านควรซื้อหุ้นอะไร หุ้นน้ำมัน หุ้นน้ำมัน หุ้นสายการบินซื้อแล้วเป็นไงครับอ้าว ตลาดเฉลยแล้วนะครับ ซื้อหุ้นสายการบินเป็นไงครับ ซื้อหุ้นน้ำมันเป็นไงครับ หุ้นทำสต็อกน้ำมันคืออะไรอ่ะ ทำไมเก่งเนี้ยนะครับ <laughs> นะครับเพราะตลาดเฉลยแล้วไง <laughs> ก็คือบริษัทที่เรียกว่าทำ floating storage ใช่ไหม floating storage นี่ ก็คือ floating storage หมายถึงอะไรครับคือปกติน้ำมันเนี่ยมันถ้า มี inventory ใช่ไหมครับมันก็จะเก็บในถังน้ำมันนะครับเสร็จแล้วพอเก็บในถังน้ำมันเสร็จ แล้วปรากฏว่าถ้าเก็บไม่พอทำไงครับ ก็ไปเก็บในแท้งเรือ สังเกตไหมครับว่าพวก Baltic Dry ถึงขึ้น พวกค่าระวังเรือถึงขึ้นโดยที่ว่าไม่มีเรือเดินเลย นะครับนั่นคือ มีคนเช่าไปเก็บในเรือ ถัดมาอะไรครับถ้าเต็มอีกทำไงครับ ไปเก็บในแท้งในทะเล ก็คือ floating storage นะครับนั่นคือผมว่าทำไมว่าหุ้นที่มี floating storage อะ กำไรเขา new high แน่นอน นี่คือนะครับการลิงก์นะครับภาพใหญ่มาภาพเล็ก นะครับเราเรียนเพื่อลิงก์ให้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยสังเกตนะครับว่าวิธีมองภาพใหญ่ก่อนแล้วมาดูว่าอะไรที่มันลิงก์กับภาพเล็ก นะครับลิงก์ภาพใหญ่มาภาพเล็กนะครับ บังเอิญ เราเรียนเรื่องอะไรครับ Fund Flow Business Model ตัว I เนี่ยก็คือ interaction นะครับไม่ใช่ investigation นะสอบสืบสวนสอบสวนไม่ใช่นะครับ interaction นะครับก็คือว่าดูว่า ภาพใหญ่มาลิงก์มาภาพเล็กยังไงเราศึกษา business model เนี่ยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับภาพใหญ่นะครับอีก2ครั้งเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับภาพไมโคร นะครับ เรียน business model นะครับท่านจะสามารถอ่าน business model ผ่าน fact sheet ได้ภายใน1นาทีนะครับ กาง fact sheet มานี่ท่านอ่านได้เลยนะครับเพราะผมจะอ่านให้นะครับ <laughs> นะครับท่านจะอ่านจบภายใน1นาทีเลยนะครับท่านเก่งมากเลยนะครับนี่นะครับนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ Fund Flow 101นะครับมีทั้งหมด80กว่าสไลด์ต้องอัดภายในจบในวันนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดท่านฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดท่านฟังรู้เรื่องคือท่านอัจฉริยะนะครับท่านคือไอน์สไตน์กลับชาติมาเกิดเลยนะครับอันนี้ก็คือ วันนี้เป็นภาพใหญ่นะครับแล้วท่านดูว่าความถ้าเกิดท่านเข้าใจภาพใหญ่เนี่ยท่านก็รู้นะครับว่า ท่านก็จะทราบนะครับว่า index ที่ลงไป1,000เนี่ย นะครับ index ที่ลงไป1,000เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ ใครจำได้ไหมครับ มีนาเก่งมากเลยนะครับ นานไหมครับ ไม่นาน แต่เชื่อไหมครับว่า 3-4 เดือนที่ผ่านมาบางคนบิวพอร์ตได้เป็นเท่าๆเลยนะ ถ้าเกิดเข้าใจภาพใหญ่ เข้าใจเรื่อง fund flow นะครับ หลายท่านเคยเรียนกับผมผมบอกว่าเมษาเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าหุ้นเป็น V shape V shape เลยนะครับ ไอ้ลงไป1,000เนี่ย บิวให้หมด นะครับ แต่พอ ลงไปเท่าไหร่ 980 970 นะครับ ขาเริ่มสั่นนะครับ <laughs> อาจารย์จะไป 700 ใช่ไหมครับ เพราะเทคนิคบอกเลยนะ 700 ผมว่าเฮ้ย อดทนมีนา อดทนมีนา แล้วดูเมษาเมษาเนี่ย game changing คืออะไรครับ ใครจำได้ไหมครับ อยู่ๆเนี่ย game changing เลย อยู่ๆเนี่ยหุ้นเป็น V shape เลยนะครับ ท่านดูนะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ ภาพนี้นะครับ ผมบอกว่านะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้เขียน 23 มีนานะครับ ตอนนั้นออก Facebook Live ตอนนั้นเป็นซูมที่ Csi อยู่นะครับ นะครับก็คือนะครับ ผมบอกว่า มองตลาดหุ้นทั่วโลกจะเป็น bear market rally rally ในตลาดหมีไตรมาส 2นะครับ แล้วก็เป็น V shape เศรษฐกิจไทยเป็น U shape นะครับ แต่หุ้นไทยเป็น V shape นี่คือ 23 มีนานะครับ 23 มีนานะครับ เขียนตอนวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เสร็จนะ เขียนเสร็จคนหัวเราะใหญ่เลยนะครับ เฮ้ย เทคนิคนี่มันอย่างนี้เลยนะ ผมว่านี่คือ V shape เลย นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็พอขึ้นไปตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น sideway นะครับคำถามว่าลงจะลงเลยไหมนะครับ ผมไม่คิดว่าลงนะ ผมว่าก็เป็นอีกรอบหนึ่ง นะครับ ลึกๆๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผมจะวาดนะครับ เหตุผลที่ว่า game changing ก็คือ unlimited QE QE แบบไม่จำกัด ไม่จำกัดนะครับ แล้วผมก็บอกว่า เม็ดเงินที่มันอัดฉีดเข้ามาเนี่ยนะครับ ทั่วโลกเนี่ยมัน 16 ล้านล้านเหรียญใน 4 เดือน ไอ้เม็ดเงินขนาดนี้สมัย Lehman Brothers ต้องใช้เวลา 4-5 ปี นะครับคำถามต่อนะ 16 ล้านล้านเหรียญเนี่ย พอไหม คำตอบคือไม่พอ แล้วคอยดูนะครับว่า สิงหาเนี่ยนะครับวันที่ 1 สิงหาเนี่ยภายในกลางเดือนนี้ภายในนะครับอาจจะต้นเดือนก็ได้ เฟดต้องอัดฉีดมาอีก1ล้านล้านผ่านกระบวนการ CARES Act นะครับก็คือไอ้กระบวนการของเฟดเนี่ยคือ สังเกตนะครับรอบนี้ทำ QE เสร็จไม่พอทำอะไรครับ Helicopter Money รู้จัก Helicopter Money ไหมครับศัพท์พวกนี้ยากนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับท่านจะเข้าใจเลยนะครับถ้าฟังไป2ครั้งนะครับ หลายท่านเนี่ยฟัง3ครั้งเนี่ยนะครับพูดแทนผมได้เลยนะครับ <laughs> ผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะครับ เอามีลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นระดับ 3-4 พันล้าน นะครับเขาบอกว่าเขาฟังเสร็จเนี่ยเขาไปซื้อหุ้นตัวที่ถูกตั้ง provision เยอะๆแบงก์ประกาศตอนนั้นสมัยหนึ่งมี credit card อันหนึ่งนะครับ credit card อันหนึ่งบริษัท credit card นะประกาศ earning มาแย่มากเลย credit card อันนี้เพิ่ง spin off ออกจากแบงก์อันหนึ่งพยายามนึกว่าหุ้นบริษัทไหนนะครับ พอ spin off มาปุ๊บ provision ของเขาเนี่ย operating expense selling SG&A expense ถ้าผมพูดอย่างนี้มีใครไม่เข้าใจไหมครับ SG&A expense หารด้วย sale หรือ operating expense นะครับ มีใครตามไม่ทันยกมือเลย นะครับดีเลยครับเพราะว่าแสดงว่าท่านต้องมาทุกครั้ง <laughs> จะตามไม่ทันนะครับ ต้องมาทุกครั้งนะครับถ้าเกิดพลาดทุกครั้งใดครั้งหนึ่งเนี่ย นะครับแล้ว บังเอิญคลาสนี้ผมลืมบอกท่านไปนะครับห้ามคิด ต้อง concentrate นะครับถ้าเกิดท่านเผลอจิตท่านเผลอแวบเดียวนะครับออกมานิดเดียวเนี่ยท่านจะตามไม่ทัน นะครับนี่ บอกเคล็ดลับนิดนึงนะครับว่าจิตต้องตั้งมั่นนะครับ จิตต้องตั้งมั่นนะครับ มียาดม <laughs> นะครับอาจจะไม่พอนะครับอาจต้องผายปอดนะครับ <laughs> นะครับอาจต้องผายปอดนะครับก็เขาบอกว่า operating expense เป็น 60% ของเซลล์ท่านคิดตามนะ แล้วอยู่ๆเนี่ยแบงค์ทั่วไป credit card ทั่วไป non bank ทั่วไป อยู่ 30% ของเซลล์ไอ้บริษัทนี้ตั้ง 60% ของเซลล์ถามว่าคืออะไรครับคิดว่าบริษัทนี้แย่ไหม แย่ เฮ้ยโอ้โหอะไรบริหารอะไรค่าใช้จ่ายตั้งเยอะ แต่ไปดูไส้ใน ไอ้พวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั้งหลายพวกอะไรต่างๆเนี่ย ถูกบันทึกด้อยค่าหมด ฉะนั้น going forward operating expense ตรงนี้มันก็จะไม่มีโผล่มาอีก ฉะนั้นกำไร ก็จะเพิ่มขึ้น top line โต 20% แต่ bottom line อาจโต 50% พวกนี้ใครตามทันบ้างครับ ไม่ใช่คือลักษณะที่ว่าพวก เกี่ยวกับ expense เรื่องเกี่ยวกับที่ตัดครั้งเดียวได้อะ ตัดครั้งเดียวได้ พวกคอมพิวเตอร์โปรแกรมซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเนี่ย นะครับโปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับอันนี้สมัยเมื่อ10กว่าปีแล้วนะ15ปีแล้วแต่มาตรฐานบัญชีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูช่วงนั้น operating expense เนี่ยนะครับ เกือบ 60% ของเซลล์ นะครับ 60% เซลล์นะ จากนั้น going forward ไปมาเนี่ยเขาจะ operating expense เขาดีขึ้นเรื่อยๆจาก 60 ก็เหลือ 50 40 30 ตอนนี้ก็เหลือ 30 กว่า ครับ นั่นคือหมายถึงว่า top line โต 20% bottom line จะโตมากกว่า top line คือแกว่าอะไรครับไอประกาศงบรอบนี้ออกมาเนี่ย เราเจองบเนี่ย เราอย่าตกใจว่าทำไมบริษัทแย่ ไปดูไส้ใน นะครับปีแล้วเนี่ยอย่างบริษัท ที่ทำเกี่ยวกับ บริษัทกลุ่มนี้นะครับ มีขายมือถือ มีหนี้เสีย มีเช่าซื้อ บริษัทลูกหนึ่งขายแอร์ ทำ leasing นึกออกไหมบริษัทไหน เอาบริษัทลูกตัวหนึ่งก่อนนะครับปีแล้วตั้ง provision เยอะมากเลย สุดท้ายพอตั้ง provision เสร็จ นะครับ ตั้ง provision เสร็จนะครับ earning ปีนี้ก็จะดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปีแล้ว นะครับราคาหุ้นขึ้นจาก5บาทมาเท่าไหร่15 14นะครับ นะครับแถมระหว่างทางมีแจก warrant ด้วย ท่านนึกออกไหมครับหุ้นตัวไหน นะครับอะไรกันยงไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว นะครับ นะครับท่านเก่งอยู่แล้วนะครับนะครับนะครับ นะครับคือเราสังเกตนะครับว่าพอไปดูไส้ในปุ๊บอะ น่าศึกษามากเลยนะไอ้บริษัทที่เรียกว่าตั้ง provision ไปเยอะๆๆๆแล้วถามว่าตั้งพอไหมถ้าตั้งพอทุกอย่างพอ turnaround ปุ๊บเนี่ย turnaround ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับมา แล้วถาม มีบังเอิญมี warrant ถ้าเกิดใครสังเกตนะครับ warrant ให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ครับ ใครจำราคา warrant บ้างครับ warrant หนึ่งเขาว่าเป็นไงครับ ราคาขึ้นจากบาทหนึ่งมาเท่าไหร่ครับ 5-6 บาท นะครับ คือบังเอิญ เราเรียนเนี่ย ศึกษาไปเรื่อยนะครับศึกษาไปเรื่อยนะครับแต่ว่า เรื่อง fund flow เนี่ยก็จะทำให้รู้ว่า ช่วงเดือนมีนาเนี่ยเป็นช่วง ความอดทนสุดขีดอ่ะ ใครอดทนได้เนี่ย ผลตอบแทนก็จะหอมหวาน นะครับแล้วปรากฏว่าถ้าเกิดไปดู macro เนี่ย เรื่อง flow ต่างๆเนี่ยนะครับ เรื่อง flow ต่างๆเนี่ยนะครับ พออ่านเรื่อง flow ไปเรื่อยเนี่ยก็จะรู้นะครับว่า rebound 1,200เนี่ยตอนนั้นทุกคนก็บอกว่าแนวต้าน ใช่ไหมครับแนวต้านนะครับ 1,300ก็แนวต้านอีก 1,400แนวต้านนะครับ 1,400เสร็จทะลุไปนี่หลายคนบอกว่า 1,600แน่นอนนะครับ แต่ว่าคืออย่างนี้นะครับเทคนิคก็คือเล่นตาม trend trend following นะครับแต่ว่า เรื่องการอ่าน macro เนี่ย ไม่ได้อ่านเทคนิค แต่อ่านตัวเลขที่จะเกิดขึ้น แล้วดูว่าตลาด pricing ไปยัง ตลาด pricing ไปยัง นะครับ ต้องถามตัวเองว่าตลาด pricing ไปยังนะครับ ตลาด pricing earn GDP ไตรมาส 2ที่อเมริกาประกาศออกมาติดลบเท่าไหร่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30% เนี่ย นะครับ pricing ไปยังครับ ตลาด pricing Q3 recovery ไหม ตลาดเต็มไปด้วยความหวังว่า Q3 ต้อง recovery แต่ถ้าเกิด Q3 ไม่ recovery จะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ earning ก็คือหุ้นก็จะตกใน Q4 นะครับ หุ้นเป็น expectation นะครับ เดี๋ยวผมให้เรียนรู้นะครับ ถ้าเกิดท่านอ่าน macro ถูกเนี่ยนะครับ ท่านก็รู้ว่าหุ้นเป็น expectation นะครับ expectation นะครับ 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 ปกติเนี่ยบางทีเราดูเฉพาะราคาหุ้นนะ เทคนิคจะดูราคาหุ้นอย่างเดียวนะครับ แต่ว่า ศึกษา macro เนี่ย macro investor เนี่ย ไปมองถึงเรื่องเกี่ยวกับการเกิดของผลกำไร นะครับ แล้วการเกิดผลกำไรได้เนี่ยต้องมาจากอะไรครับ การเติบโตทางเศรษฐกิจ นโยบายทางการกลางโลก นะครับ นโยบายรัฐบาลท้องถิ่น นโยบายทางการโลกสังเกตไหมครับว่า รอบนี้เฟดเป็นคนบังคับให้ทุกคนซื้อหุ้นเลยนะ เฟดประเดิมก่อนเลย ให้ทุกคนซื้อหุ้น ซื้อหุ้นไม่พอซื้ออะไรครับ ซื้อทองคำ ซื้อทองคำไม่พอซื้ออะไรอีกครับ ซื้อพันธบัตร สินทรัพย์ทั่วโลกขึ้นหมด แล้วใครคนที่เล่น credit spread นะครับ ก็จะรู้นะครับว่า credit spread รอบนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ credit spread หมายถึงอะไรครับ ศัพท์คำนี้ ใครเคย ไม่ได้ยินบ้างครับ ไม่เคยได้ยินเลย credit spread คืออะไรอะไรอะไรอาจารย์พูดอะไรเนี่ยแบบอาจารย์อยู่คนละโลกกับผม credit spread หมายถึงไงครับว่า ตัวผลตอบแทน Triple B bond นะครับลบด้วยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ นะครับ ถ้า Triple Bond yield สูง หมายความว่าไงครับ Triple B bond credit spread สูงหมายถึงว่า บริษัท ที่ทั่วๆไปเวลากู้ยืมเงินต้องจ่ายดอกเบี้ยแพง นั่นหมายความว่า ภาคสถาบันการเงินไม่ฟังก์ชัน คือพูดง่ายว่าสถาบันการเงินไม่ปล่อยบริษัท ธรรมดาต้องปล่อยบริษัทเกรด A ถ้าบริษัทธรรมดานี่ต้องจ่ายดอกเบี้ยแพง นะครับ ถามว่าเรารู้พวกนี้เพื่ออะไร เรารู้พวกนี้เพื่ออะไรนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างหนึ่งนะครับ credit spread นะ คนที่เล่น credit spread ก็จะรู้นะครับว่า สังเกตนะครับว่า หุ้นรอบนี้เนี่ยเศรษฐกิจแย่หมดนะ พังเกือบหมดแต่ทำไมหุ้นขึ้น เพราะว่า credit spread อ่ะ มันไม่ขึ้น นะครับให้ดูนะครับ บางท่านอาจจะงงๆนะครับแต่ไม่เป็นไรครับท่านมีเทปฟังนะครับฟังนะครับ ฟังสักสองรอบเนี่ย ผมยืนยันท่านมาพูดได้เหมือนผมเลยนะครับ ยืนยันประโยคนั้นเลยนะครับ ผมให้ดู credit spread นะครับ ปึ๊บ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  เดี๋ยวขออนุญาตหาสไลด์นี่โอเคนี่เจอแล้วนะครับ ภาพนี้นะ นี่คือ credit spread นะ53นะครับ53นะครับ นี่คือ credit spread หมายถึงว่านะครับ Triple B bond ลบด้วยพันธบัตรสหรัฐนะครับ นี่ตั้งแต่ปี1920เลยนะครับ1930ใครจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ Great Depression ของอเมริกานะครับ นี่คือสมัย Lehman Brothers สมัย Lehman Brothers นะครับสมัย November 08นะครับ ผมบอกว่า คนที่ซื้อหุ้นณตอนนั้นน่ะนะครับ เท่ากับซื้อหุ้นตอนนั้นผมอยู่ทิสโก้นะแล้วก็มี VI ท่านหนึ่งไปฟัง เขาก็บิ้วหุ้นตรงนั้นเลยนะครับ สมัยนั้นหุ้นเท่าไหร่ท่านทราบไหมครับปี2008ใครเข้าตลาดหรือยังครับ
พบกับคอร์สเรียนฉบับเต็มครบทุกตอนได้ใน CSI Pack คอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack จะเปลี่ยนคุณเป็นนักลงทุนมือโปร มากกว่า100คอร์สของการลงทุน รวมกว่า 200 ชั่วโมง และเพิ่มขึ้นในทุกๆ สัปดาห์ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี โดยได้บรรดากูรูชื่อดังระดับประเทศ มาเป็นวิทยากรบรรยาย ที่จะมาเพิ่มความรู้และเทคนิคการลงทุนแบบเจาะลึก อาทิ ดร.นิเวศ เหมวชิรวรากร ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล เซียนมี่ หรืออาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์สมัครได้แล้ววันนี้ พิเศษเหลือเพียงเดือนละ 1,990 บาท จากราคาปกติ 5,900 บาท สอบถามเพิ่มเติมโทร 0811739000 0811739000 โทรตอนนี้เลยนะครับ